กราบสวัสดีชาว FC Mobile ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ททุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจัด FC Point มา 20,000 FC Point นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่า 20,000 FC Point นะเราจะเปิดได้นักเตะตัวไหนนะครับที่ เราตั้งใจไว้นะครับ อยากได้เอ็ดวินฟานเดอร์ซานะหรือจะเป็นโรโดอาร์ไนก็ได้นะ หรือจะเป็นยูเซ ก็ได้นะครับผมนะก็เดี๋ยวเราลุ้นไปพร้อมกันนะครับนะก่อนที่จะไปรับชมนะครับฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน 100% ครับ
สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่สนใจเติมพาร์ทลิกโดกาก้านะครับหรือจะเป็นแพ็คต่างๆนะครับนะหรือจะเป็น FC Point นะครับร้านคุกกี้แลนด์ช็อปยินดีให้บริการนะครับสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปหรือแจ้ง Line ไปสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้เลยนะครับบอกเลยว่าราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับผม โอเควันนี้ก็พอดีว่าเราได้จัด FC Point มานะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดแพ็คให้กับพี่น้องได้ชมนะจริงๆแล้วเราไม่ได้เปิดแพ็คมานานมากแล้วนะครับก็วันนี้อยากจะเปิดนะครับเพื่อที่แบบว่า อยากจะได้เอ็ดวินฟานเดอร์ซาหรือจะเป็นโรโด R9 ก็ได้นะครับผมตัวไหนก็ได้นะครับได้หมดนะครับผมขอแค่ขายได้ก็พอนะครับนะโอเคก็ในส่วนของแพ็คนะครับณตอนนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะครับนะแล้วก็ในส่วนของหน้า Top Event นะครับที่เราจะเปิดก็น่าจะเป็นแพ็ค 1,500 FC Point นะครับนะ ตรงนี้ก็จะการันตีเป็นนักเตะนะครับ OVR 93 ถึง OVR 101 นะครับ1ใบแล้วก็ OVR 75 ถึง OVR 101 นะครับ2ใบนะแพ็คนี้ 1,500 FC นะครับ ส่วนอีก1แพ็คนะครับตรงนี้ก็น่าเปิดอยู่เหมือนกันนะครับนะก็ลังเลอยู่นะถ้าเกิดว่า FC Point นะครับอาจจะลองเปิดแพ็คนี้ด้วยนะครับผม โอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดให้กับน้องได้ชมกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แพ็คแรกกันก่อนเลยนะครับเราจะเลือกเปิดนะครับนะ400 FC Point นะครับนะ ยูเซบิโอนะครับราคาค่อนข้างถูกเลยนะส่วนเอ็ดวินฟานเดอร์ซานะราคาแรงมากนะครับส่วนโรโด R9 ก็เช่นกันนะครับราคาใกล้เคียงกันเลยนะครับ ก็เป็นไปได้นะขอตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับผมมา แสงเดียวเท่านั้นครับแต่เพื่อเปิดครับผม บอกมาแล้วครับ เฮ้ย CDM เฮ้ย โอ้โหคิดว่าเป็นยาย่าตูเล่ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ OR 93พอขายได้อยู่นะครับนะนักเตะช่วงนี้นะครับ OVR 91 92 93นะประมาณนี้พอขายได้นะครับผม ต่อไปกันนะครับก็เป็น500 FC Point นะเปิดได้ทั้งหมด2ครั้งนะครับ แสงเดียวเท่านั้นครับ แต่เพื่อเปิดครับ อ้าวไม่วอล์กครับ OVR 92 นะครับ แพ็คที่ 2 แสงเดียวเท่านั้นครับ แล้วก็ แตะเพื่อเปิดครับ วอล์กมาแล้วครับผม โครเอเชีย ST โอ้โห ตอนแรกคิดว่าเป็นตำนานนะ มันไม่ใช่แล้วนะครับ OR 93 นะ โอ้โห ไม่ค่อยจะดีเลยนะครับนะ รู้สึกว่าไม่ค่อยจะ work สักเท่าไหร่นะครับนะ 20,000 FC นะ ไม่ work เลยนะ ต่อไปนะครับ แพ็คที่เราจะเปิดนะ เป็นนักเตะที่ ขายไม่ได้นะครับ แต่ว่าการันตีนักเตะ OVR 96 ถึง OVR 101 นะครับนะ ใช้ 500 FC Point เปิดได้ทั้งหมด 2 ครั้งครับ มาดูแพ็คนี้กันครับ โบนัสนักเตะที่ซื้อขายไม่ได้ครับผม ยังไงธงมา อิตาลี โอ้โห ST ถ้าเป็น CB มายังพอได้ลุ้นนะครับนะ เป็นตำแหน่ง ST อ่ะ OR 98 ก็ไม่น่าจะได้ใช้นะ แพ็คที่ 2 ครับผม มาแสงเดียวอีกแล้วครับผม แตะเพื่อเปิดครับ ธงมา โปรตุเกส ST โอ้โห RM OVR 96 ครับ ถ้าเป็น UC มานี่ แจ่มมากๆเลยนะ ถ้าเป็น UCBO นะครับ ในส่วนของแพ็คนี้นะครับ ใช้ 1,000 FC Point นะ เราจะยังไม่เปิดนะ เดี๋ยวเราไปใช้ FC Point ในส่วนของหน้า Top Event กันก่อนนะครับนะ จะลองเปิดในส่วนของแพ็คนี้ดูนะครับ 1,500 FC Point เผื่อเราจะได้นักเตะที่สามารถขายได้แบบกำไรเยอะๆนะครับผม มา เราจะเปิดทีเดียวนะครับ 5 แพ็คนะครับ 7,500 FC Point มาดูว่าเราจะได้ใครนะครับนะ ไม่แน่อาจจะฟุกได้โรนัลโด R9 หรือจะเป็นเอ็ดวินฟานเดอร์ซานะ มาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ 5 แพ็ครวดเดียวนะครับนะ 7,500 FC Point ครับผม ขอสัก 200,000 กันแล้วกันนะครับ แล้วก็แตะเพื่อเปิดครับ ธงมา อังกฤษ ST ไอคอน โอ้โห โอเว่น OVR 98 ราคาแรงไหมเนี่ย ไม่น่าจะแรงนะ ตำแหน่งกองหน้านะครับนะ 30M โอ้โห แล้วก็ตัวอะไรแบบล้วนๆเลยนะ น่าจะพอขายได้อยู่นะครับนะ น่าจะพอขายได้นะ ค่าพลังก็โอเคนะครับนะสำหรับโอเว่นเนี่ยใช้ได้เลยนะ ติดอย่างเดียวน่าจะเป็นเรื่อง work rate นะครับนะ work rate กลางๆเท่านั้นเอง ต่อไปนะครับแพ็คข้างๆนะครับนะเราก็จะเปิดนะครับ5แพ็คเหมือนกันนะครับนะ 7,500 FC Point มาดูว่ามันจะเหมือนกันไหมนะครับ มา 2แสงเหมือนเดิมนะครับ2แสงเหมือนเดิม แสงที่1ไปแล้วนะครับแล้วก็รอแสงที่2ครับเราจะแตะเพื่อเปิดนะครับ แตะเพื่อเปิดครับ บอกมาธงอะไร โปรตุเกสครับ โอ้โห CM ไม่คาดหวังเลยนะครับตัวนี้เจอบ่อยเหลือเกิน OVR 95 นะครับ โอ้โหที่เหลือก็ ไม่มีตัวไหนใช้งานได้เลยนะครับ เหลือ FC Point อยู่แค่ 2,000 FC Point เท่านั้นนะครับนะเราก็จะเปิดแพ็คนี้อีก1แพ็คก็แล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวจะไปเปิดแพ็ค1,000 FC Point นะครับนะแพ็คสุดท้ายนะครับ มา 1,500 FC Point ครับ แล้วก็แตะเพื่อเปิดครับ อังกฤษอีกแล้วครับ RB คริสตัลพาเลตไหม OVR 94โอเคยังได้อยู่นะครับ OVR 94 น่าจะประมาณสัก10กว่า M ได้อยู่นะครับนะ 13M นะครับนะราคาก็ 13M มาแพ็คสุดท้ายที่เราจะเปิดนะครับกลับไปที่หน้าไฮไลท์กันก่อนเลยนะครับนะก็นี่เลย 1,000 FC Point นะครับที่เราจะเปิดเนาะเป็นไปได้ก็อยากได้แพ็คOVR 98 ถึง OVR 101 นะครับ ไม่คาดหวังคือไม่ผิดหวังนะครับแล้วก็แตะเพื่อเปิดครับ ไม่วอล์กด้วยนะครับผมโอ้โห เรียบร้อยเลยนะครับไม่ได้อะไรเลยนะครับนะ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับนะที่เราเปิดให้กับพี่น้องได้รับชมนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการกันเลยนะบอกเลยว่าโอ้โหโคตรของโคตรจะเกลือเลยนะครับเดี๋ยวเรามานับดูรวมๆกันนะครับนะ อ่ะตัวนี้ก็ 30M นะครับนะ10 20นะครับนะ30 40 50อ่ะ60 70อ่ะ80 90รวมๆแล้วก็น่าจะประมาณ120M น่าจะได้อยู่นะครับนะน่าจะประมาณ100กว่า M เนี่ยแหละนะครับผมนะก็ ถือว่า ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับนะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับผมนะก็ถือว่าเกลือนั่นเองนะครับนะ 20,000 FC นะครับที่เราจัดมา วันนี้ให้กับพี่น้องได้รับชมนะครับนะใครที่รอดูคลิปอยู่ก็ตามนี้เลยนะครับนะเกลือล้วนๆนะครับผม โอเคครับก็สำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับนะเดี๋ยววันหน้าเราจะมาเปิดแพ็คให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ ก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าเกิดว่าช่องเรามีผู้ติดตามครบ 10,000 Subscribe นะครับเราจะกลับมาแจกของรางวัลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะ ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ขอบพระคุณมากครับ